ครับก็ สมเด็จบางขุนพรหมอีกสักองค์ครับว่าจะพอแล้วแต่ว่าเห็นเหลือบเห็นพระก็หยิบมาถ่ายเรื่อยเลยครับ นี่ด้าน หน้านะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างครับ ด้านบนองค์พระครับ ด้านล่างองค์พระครับ ด้านหลังองค์พระครับ อันนี้มีคราบกรุให้ให้ส่องอยู่บางๆนะครับ คราบน้ำตาลน้ำตาลที่เห็นนะครับนี่เป็นคราบกรุครับถ้าส่องกับไฟฉายนี่จะขึ้นมันวาวเลยครับ ที่หน้านี้เนื้อแหว่งไปหน่อยนะครับแหว่งเดิมครับน่าจะมวลสารหลุดไปนะครับ ได้คราบกรุดูง่ายนะครับ ให้ชมด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับองค์นี้ถ้าได้ส่องเนี่ย ก็จะง่ายดูง่ายแหละครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ